ซึ่งการใช้ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลย จริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาคุณไปสัมภาษณ์ไปอะไรเนี่ย เขาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ อันดับ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว UK วันนี้ก็คุยกันเรื่อยๆเนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งในเพจกว่าจะได้เป็นคุณนายเมียฝรั่งนะคะ เพจที่ดิฉันเป็นแอดมินร่วม คุณวารีโลเวลนะคะ คอมเมนต์ว่าอยากให้ผู้หญิงที่มีสามีต่างชาติ หลังแต่งงาน อย่าเพิ่งรีบมีลูกเลย ให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินก่อน แต่อย่าใส่บัญชีร่วมกับสามีนะคะ เพราะถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มันจะเกิดความเกิดปัญหานะมันจะยากลำบากนะคะ เวลาเก็บเงินให้เก็บเป็นที่เป็นทางเตรียมไว้ทุกเวลานะคะ ใส่บัญชีแบงก์เป็นชื่อของตัวเองไปเปิดบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ตอนรักกันอะทุกอย่างโลกมันก็จะเป็นสีชมพูนะคะ อะไรก็ดีไปหมด แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือคิดลบไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่แบบหวาดระแวงอยู่แบบระแวดระวังนะคะเธอบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะดิฉันเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะคะ ในทุกๆครั้งที่ดิฉันบอกเนี่ย คือเวลาเราแต่งงานกับสามีต่างชาติ เวลาเขาให้เงินเรามา คือถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่มีงานทำนะคะ เขาให้เงินเรามาปุ๊บ เราก็เก็บนะคะ รู้จักเก็บไว้หรือไม่ก็ไปฝากบัญชีธนาคารนะคะ ได้เท่าไหร่ เก็บเล็กผสมน้อยในแต่ละเดือนก็เอาไปฝากแบงก์ไว้ เพื่อการันตีความมั่นคงของตัวเอง ถึงเราจะไม่ได้เกิดการหย่าร้าง แต่ว่ามันก็ยังเป็นเงินเก็บเงินก้อนของเราในส่วนของเรานะคะ หรือถ้าเราได้ทำงาน โอเค เรามีงานทำเราก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งเก็บไว้นะคะ เก็บไว้บ้าง แล้วก็เอามาใช้แชร์กับสามีนะคะ เพราะว่าเขาคือครอบครัวของเรา ในลูกในเต้าในบ้านในอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนหนึ่งเราต้องเก็บไว้ในส่วนของเรา สามีจะเก็บหรือไม่เก็บเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราต้องเก็บนะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน เรื่องนี้สำคัญที่สุด หรือว่า โอเค ถ้าคุณอยากมีลูก คุณก็มีลูกได้นะคะ แล้วก็อยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย คุณจะได้เงินจาก benefit ในการเลี้ยงดูบุตรนะคะ เท่าไหร่ดิฉันก็ไม่แน่ใจในตัวเลข แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะแบ่งส่วนนั้นเก็บได้นะคะ เอามาเป็นชื่อคุณดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะใส่ชื่อสามีทั้งหมด เก็บในส่วนนั้นมาเป็นใส่ชื่อบัญชีของคุณดีที่สุดนะคะ การมาใช้ชีวิตต่าง ประเทศต่างแดน มันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายนะคะอย่างอายกตัวอย่างของประเทศอังกฤษ ในตอนสมัยแรกๆเลยดิฉันคิดว่าโอเคถ้าได้วีซ่าผ่านจากเมืองไทยดิฉันคิดในตอนนั้นเสมอนะคะว่าคือวีซ่าถาวรคำว่าวีซ่าถาวรในความคิดของดิฉันก็คือเฮ้ยฉันสามารถอยู่ประเทศอังกฤษได้ตลอดเวลาตลอดไป เท่าที่ฉันอยากจะอยู่ได้ แต่พอมาถึงจริงๆแล้วเฮ้ย มันไม่ใช่นะคะ วีซ่าถาวรตัวนี้ มันจะอยู่ได้ วีซ่าที่ได้มาจากเมืองไทยคือวีซ่าติดตามหรือ settlement นะคะมันจะอยู่ได้ช่วงตอนนั้นนะคะอยู่ได้2ปี ในช่วง2ปีเราจะต้อง apply เราจะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อจะต่อวีซ่าเพื่อที่จะได้ วีซ่าถาวร ถาวรของอังกฤษนะคะถาวร วีซ่าถาวรตัวที่2เนี่ย ที่เรามาได้จากอังกฤษคือ เราจะต้องไป สอบ Life in UK Test นะคะในช่วงปีที่ดิฉันมาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วจะไม่มีการสอบ A1 จากเมืองไทยนะคะหรือพอมาถึงนี่แล้วก็ดิฉันก็ไม่ได้สอบ B1 เหมือนกันแต่ทุกวันนี้ต้องได้สอบนะคะ แล้วจะต้องอยู่ถึง5ปีถึงจะต่อ วีซ่า ถาวรได้แต่ดิฉันอยู่2ปีก็ต่อวีซ่าถาวรได้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะต้องไปสอบ Life in UK Test Life in UK Test นี่ก็คือ หนังสือปึกเบิ่มเทิมนะคะ มันจะมีเรื่องราวของประเทศอังกฤษทั้งหมดนะคะตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาจนถึงกฎหมายการเรียนรู้การใช้ชีวิต การกฎจราจรคือทุกอย่างของประเทศอังกฤษที่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่ง ในหนังสือที่ดิฉันอ่านเพื่อที่จะไปสอบเนี่ย บางครั้งคนอังกฤษไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีตัวนี้เหรอคือดิฉันลองสอบถาม ลูกเต้าสามีหรือคนรอบข้างหรือเพื่อนๆว่าเฮ้ย คุณตอบคำถามพวกนี้ได้ไหมเขาบอกว่า เฮ้ย ตอบคำถามไม่ได้ว่ะทำไมพวกคุณสามารถอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วสามารถไปสอบได้เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะคะ คือหลังจากที่ดิฉันไปสอบเสร็จแล้วดิฉันสอบครั้งเดียวผ่านนะคะดิฉันใช้เวลาถึง2 เดือนเต็มๆคือไม่คุยใครไม่อะไรเลยดิฉันตั้งหน้าตั้งตาอ่านอย่างเดียวอ่านแล้วก็จำอ่านแล้วก็จำ จากนั้นก็ไปสอบสอบก็ผ่านหลังจากสอบผ่านแล้วพอครบ2ปีใกล้ครบ2ปีดิฉันก็ไปยื่นวีซ่า ถาวรนะคะพอดิฉันได้วีซ่าถาวรเสร็จแล้ว ในสมัยนั้นนะคะอีก1ปีก็สามารถ apply คือ เปลี่ยนเป็น ขอสัญชาติได้ นะคะหลังจากนั้นดิฉันก็ได้สัญชาติมา ได้สัญชาติมาพอเราได้สัญชาติมาเสร็จแล้วเราก็จะไปทำพาสปอร์ตของอังกฤษนะคะ ซึ่งการใช้ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลย จริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาคุณไปสัมภาษณ์ไปอะไรเนี่ย เขาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ อันดับแรกเลยที่คุณจะมาอยู่ต่างประเทศ อ่ะยกตัวอย่างประเทศอังกฤษแล้วกัน ง่ายดี คุณต้องได้ภาษาบ้างนะคะ คุณสามารถที่จะ สื่อสารได้บ้าง ไม่ต้องอื่นไกล ไม่ต้องไปสอบไปอะไรก็ได้ คุณผ่านตมเข้ามา คุณจะต้องเจอกับเจ้าหน้าที่ที่คุณจะต้องยื่นพาสปอร์ตยื่นอะไรให้เขานะคะ เขาก็จะถามเขาก็จะทักทาย อย่างดิฉันช่วงตอนนั้นเขาก็จะถามว่า คุณชื่ออะไร นามสกุลอะไร คุณมาที่นี่ทำไม คบหากับสามีมาเท่าไหร่แล้ว แล้วบ้านเลขที่คุณรู้ไหมว่าบ้านเลขที่ที่คุณที่จะไปอยู่น่ะ บ้านเลขที่อะไร เขาก็สอบถามแบบ relax นะคะ แต่ว่าเราต้องฟังให้รู้เรื่อง คือถ้าเขาพูดเร็วไปหรือว่าอะไรเราก็ขอให้เขาพูดใหม่ แล้วก็พูดช้าๆได้นะคะ เขาไม่ซีเรียส แต่ขอให้เราสื่อสารกับเขาได้ คือไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะภาษามาก ขอแค่เราสื่อสารได้ เขาก็โอเค แล้วทีนี้การใช้ชีวิตของที่เนี่ย เขาใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกัน ดังนั้นเวลา โอเค ถ้าสามีอยู่กับคุณตลอดไปกับคุณตลอดเวลา มันก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะสามี จะเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเสียงให้คุณได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า ภาษาเราก็จะไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะ ได้มายังไง ก็จะได้อย่างนั้นเพอๆถอยหลังลงคลองด้วยซ้ำสามีก็จะเข้าใจจะมีแต่สามีที่เข้าใจภาษาของเราเท่านั้น ไปพูดกับคนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับ ภาษาไทยปนกับภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้น คุณจะต้อง ออกไปทำงาน นะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ออกไปทำงาน เพราะว่า มันจะทำให้เราฝึกทักษะการใช้ภาษาดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะกล้าขึ้นแล้วที่สำคัญคือเราจะมีรายได้นะคะ ในประเทศอังกฤษถ้าคุณจะทำงาน อะไรสักอย่าง คุณเข้าไปที่เอเจนซี่เลยค่ะ ติดต่อให้สามีสามีคุณจะรู้ไปติดต่อที่เอเจนซี่เอเจนซี่หลังจากสมัครเป็นเอเจนซี่เสร็จแล้วเอเจนซี่ในการหางานนะคะเขาก็จะ หางานให้คุณว่าคุณต้องการงานลักษณะไหน นะคะ อย่างดิฉันดิฉันก็ได้งานจากเอเจนซี่เหมือนกัน ซึ่งจนกระทั่งตอนนี้ดิฉันก็สามารถทำงานได้เก่งขึ้นระดับหนึ่งกล้าที่จะก้าวออกไปจากกะลาของตัวเองเนี่ยจากบ้านตัวเองมากขึ้น เพราะว่าในช่วงแรก ๆ ก่อนที่ดิฉันจะเริ่มทำงาน ดิฉันกลัวหนึ่งกลัวการพบปะผู้คนสองกังวลว่าเรื่องภาษาคือจะสื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่องสามดิฉันอายอายที่จะไปพบปะคนแปลกหน้านะคะ แต่พอดิฉันได้เริ่มแล้วอุ้ยวันแรกที่ไปเริ่มทำงาน กลัวมากในใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมแต่ว่าในเมื่อไปเจอคนหลาย ๆ คนที่มาสมัครงานพร้อม ๆ กันกับเรา ไม่ใช่ว่ามีแต่คนอังกฤษนะคะ จะมีคนสัญชาติต่างๆ ที่เข้ามาทำงาน เขาก็กลัวเหมือนกันกับเรา ดังนั้นโอเค เราจะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมในการที่จะกลัวในการก้าวแรกที่จะไปทำงานนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะคะ อยู่ที่การที่เราจะปรับตัวและที่สำคัญคือ เราต้องรู้จักเก็บออม เผื่อสภาวะฉุกเฉิน อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ก็หอมปากหอมคอแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2แล้ว